สวัสดีค่ำๆของวันที่ 3 มิถุนายน 2565 สำหรับคลิปนี้สิมาตอบคอมเมนต์ของแฟนๆ FC ที่คอมเมนต์เข้ามาในช่องของลุงศักดิ์ มักม่วน บอกว่าเป็นหยังคือเสนอข่าวแต่หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงแท้ คือบ่ไปเสนอข่าววงอื่นแหน่ ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณสำหรับคอมเมนต์สำหรับ FC ที่เข้ามาคอมเมนต์ในช่องของลุงศักดิ์ มักม่วนในคลิป ก็ถือว่าได้เบิ่งคลิปกันแล้วเนาะ จึงสามารถมาคอมเมนต์กันได้ ก็ขอชี้แจงหม่องนี้จักหน่อย ช่องลุงศักดิ์ มักม่วนเป็นช่อง YouTube ที่ทำข่าวอิสระ ทำข่าวหมอลำ ศิลปะวัฒนธรรมของภาคอีสาน ที่บ่มีกี่วงดอกซุมื้อนี้เนาะครับ ถ้าว่าหมอลำในภาคอีสานมีบ่ถึง 10 20 วง ถ้ามีชื่อมีเสียงแหน่ก็บ่ถึง 10 วง เอาจริงๆ แล้วตอนนี้ การที่เสนอข่าวหมอลำหรือศิลปิน ศิลปินนั้นก็ต้องมีความเคลื่อนไหวอยู่ในหน้าสื่อโซเชียล จั่งเสนอข่าวนั้นได้ แม้กระทั่ง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือกัน ก่อนหน้านั้นคือลุงศักดิ์ มักม่วนก็โดนตรงคำว่าบ่เป็นกลางคือกัน เคยไปเสนอข่าวเกี่ยวกับตลกชื่อดังลงจากวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็มาถล่ม เพราะบ่เข้าใจว่าตั้งใจสิทำลายสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งใจสิดิสเครดิตของสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ จนได้ต้องไปเคลียร์กัน ต้องไปพูดคุยกับ FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ปรับความเข้าใจกัน จึงเข้าใจตรงกัน ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังก่อนหน้านี้นั่น ตอนนี้วงการหมอลำของเฮาในภาคอีสานมีบ่กี่วง 10 20 วงนับได้ ยกตัวอย่างให้เบิ่งว่าหมอลำมันน้อย การที่เฮาเป็นคนอีสานเคยเบิ่งหมอลำกันแต่น้อยๆ เห็นวงการหมอลำเฮาตอนนี้กระแสแฮง บ่ว่าแต่คนอีสานหรือคนภาคกลางก็มาเบิ่ง ฉะนั้นแล้วการสิเสนอข่าวก็ต้องเอาวงที่เขามีความเคลื่อนไหวมาเสนอข่าว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง วงที่เฮานำเสนอก็ต้องเป็นวงที่เปิดใจ พร้อมสิให้เอาข่าวมาเสนอ บางวงก็บ่เปิดใจ ฉะนั้นแล้วช่องลุงศักดิ์ มักม่วนเป็นช่อง YouTube อิสระ พร้อมสิสนับสนุนทุกศิลปินที่เป็นหมอลำของคนอีสาน บ่ได้สังกัดวงใดวงหนึ่ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการสิเสนอข่าวหรือการเอาข่าวไปลงก็ต้องตามเนื้อผ้า ศิลปินคนใดว่าดีก็คือว่าดี วงใดที่ควรปรับปรุงแก้ไข ก็ต้องไปเว้าตามความเป็นจริง ขอบคุณที่คอมเมนต์เข้ามา สิได้นำไปปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาในการทำช่องต่อไปใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปคลิปหน้ามาพบกันใหม่สวัสดีครับ